ท่านผู้ชมครับการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาครั้งที่ 34 ปีนี้ครับกรีฑามีบรรดาดาวรุ่งครับพร้อมที่จะแจ้งเกิดกันจำนวนหลายคนขณะที่ว่ายน้ำครับมีการทำลายสถิติกันด้วยครับ กรีฑาที่สนามกีฬาตำบลทุ่งโฮง วิ่งวิบาก 2,000 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งสถิติเดิมวิทยวัฒน์วงศ์อนุรักษ์จากเขต 8 ทำไว้ 6 นาที 2.62 วินาที โดยปีนี้มีนักกีฬาจาก 9 เขตส่งเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 13 คน ทุกคนต้องวิ่งจำนวน 5 รอบสนาม แต่ละรอบมีคานกีดขวางอยู่ 5 คาน และนักกีฬาส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาวิบากหน้าใหม่ทั้งสิ้น ผลปรากฏว่าผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกได้แก่สอนรามบางบุญนาคจากเขต 4 จังหวัดขอนแก่นด้วยเวลา 6 นาที 10.80 วินาที เหรียญเงินณัฐภูมิพรสันเทียเขต 8 นครศรีธรรมราช 6 นาที 15.25 วินาที และเหรียญทองแดงธนพลรัตนพลเสนเขต 4 จังหวัดขอนแก่น 6 นาที 6.28 วินาที มาต่อกันที่ว่ายน้ำรายการผีเสื้อ100 เมตรหญิง สถิติเดิมณัฐภาพรหมหมื่นวัยเขต 2 จังหวัดชลบุรีทำไว้ 1 นาที 03.88 วินาที ผลปรากฏว่าชุติมนต์หลีตระกูลเขต 1 จังหวัดปทุมธานีว่ายแตะขอบสระได้เป็นคนแรกด้วยเวลา 1 นาที 04.78 วินาที เหรียญเงินสุธาสินีแป้นเจ้าเขต 10 กรุงเทพมหานคร 1 นาที 05.49 วินาที และเหรียญทองแดงยานิสาสุทธิสนเขต 2 จังหวัดสมุทรปราการ 1 นาที 5.74 วินาที กันเชียง 50 เมตรชาย รายการนี้กสิพัฒน์ช่อกฐินทำไว้เมื่อปีพ.ศ.
ผลการแข่งขันรายการ
2553 ด้วยเวลา
4.4 ผีเสื้อ100เมตรหญิง
27.27 วินาที
ที่ 1 ชิติมนต์หลีตระกูลเขต
ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของธนภูมิเครือคำขาวเขต
1 ปทุมธานีเวลา 1 นาที
5 จังหวัดลำปาง
04.78 วินาที
27.69 วินาที
ที่ 2 สุธาสินีแป้นเจ้าเขต
เหรียญเงินณัฐวัฒน์อิ่มสำราญเขต
10 กรุงเทพมหานครเวลา1นาที
10 กรุงเทพมหานคร 28.74 วินาที
05.84 วินาที
และเหรียญทองแดงชัยพลช้างทรัพย์
และที่ 3 ยานิสาสุทธิสนเขต
เขต 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานี
2 สมุทรปราการเวลา1 นาที
28.82 วินาที
15.74 วินาทีนักกีฬารายงานตัวเพื่อรับเหรียญรางวัลด้วยนะคะ
กันเชียง 50 เมตรหญิง เจ้าของสถิติเดิมคณิษฐานิ่มดำเขต
ผลการแข่งขันรายการวิ่ง
2 จังหวัดสมุทรปราการ
1.5 กันเชียง 50 เมตรชาย
ทำไว้ในรอบคัดเลือกกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติเมื่อตอนเช้าด้วยเวลา
ธนภูมิเครือคำขาวเขต 5 ลำปาง
30.96 วินาที ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของอารยาวงศ์วาดนักว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติไทย
เวลา 27.69 วินาที
จากเขต 2 จังหวัดสมุทรปราการ
ที่ 2 ธนพลเครือคำขาว
ด้วยเวลา 30.91 วินาที
10 กรุงเทพมหานคร
เป็นการทำลายสถิติเดิมของคณิษฐานิ่มดำที่แตะขอบสระเป็นคนที่
เวลา 22.74 วินาที ธนพล
2 ด้วยเวลา
เขต 8 สุราษฎร์ธานี
31.34 วินาที ส่วนเหรียญทองแดง
22.2 วินาที
สุภาสินีวารีเจริญชัยเขต 6 จังหวัดพิษณุโลก 31.44 วินาที
รู้สึกกดดันมากที่แข่งกับรุ่นน้อง แต่ก็คิดว่ามัน ก็น่าจะทำได้ก็พยายามค่ะ สู้ไม่แพ้ ไม่ท้อค่ะ พยายามสู้ คิดว่าตัวเองทำได้ก็จะทำได้ค่ะ ก็รายการต่อไปก็คิดว่าจะพยายามทำลายสถิติค่ะ เหลือกันเชียง100กับกันเชียง200ก็พยายามจะทำลายสถิติให้ได้ค่ะ
การแข่งขันจักรยานไทม์ไทอัมหญิงรอบชิงชนะเลิศ โดยใช้ถนนหลวงชนบทวนอุทยานแพะเมืองผี สี่แยกตำบลบ้านถิ่นระยะทาง 15 กิโลเมตร ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของจรุวรรณสมราช นักปั่นน่องเหล็กของเขต 5 จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเวลา 15 นาที 31 วินาที เหรียญเงินสุทธิมาพลชัยแสง เขต 5 เชียงใหม่เช่นเดียวกัน ด้วยเวลา 16 นาที 13 วินาที และเหรียญทองแดงสุรินทิพย์เดี่ยวอาชากุล เขต 10 กรุงเทพมหานคร ด้วยเวลา 16 นาที 47 วินาที ยิมนาสติกศิลป์ประเภททีมรอบชิงชนะเลิศที่ยิมเนเซียมโรงเรียนวัดเหมืองแดง เป็นการขับเคี่ยวกันของเขต 10 กรุงเทพมหานครกับเขต 7 สุพรรณบุรี โดยเขต 10 ประกอบด้วยกัญญารัตน์บุญเทิง อังคณาบุญคอง ฤทธิฤดีขำศิริรัตน์ ดวงกมลทองห่อ และจิพัสดามุ่งดี ส่วนเขต 7 สุพรรณบุรีมีกฤษกรสุขุม ลักษณพรทองอำไพ กัญญารัตน์สุภาษา ปิยฉัตรศรีสว่าง และแพรวพราวดวงจันทร์ ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของเขต 7 สุพรรณบุรี ทำได้ 190.45 คะแนน เหรียญเงินเขต 10 กรุงเทพมหานคร 182.30 คะแนน และเหรียญทองแดงเขต 3 จังหวัดชัยภูมิ 148.48 คะแนน ฟุตบอลที่สนามท่าอากาศยานแพร่ ประเภทนับเกรดบุคคลชาย โดยทำการแข่งขันจำนวน 12 เกรด ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของนฤนาถพวงมะเดื่อ นักฟุตบอลทีมชาติชุดเอเชียนบีชเกมจากเขต 7 สุพรรณบุรี เหรียญเงินธวัชชัยศิริลานันท์เขต 10 กรุงเทพมหานคร และเหรียญทองแดง เป็นการครองร่วมกันของณัฐวุฒิบำรุงจิตเขต 10 กรุงเทพมหานคร กับเพชรอนันต์พรเสน่ห์เขต 6 จังหวัดสุโขทัย ขณะที่ประเภทนับเกรดบุคคลหญิงมีการพลิกล็อก โดยเหรียญทองตกเป็นของเด็กหญิงรัชดาพรค้างคีรี สาวน้อยวัย 14 ปี จากเขต 6 จังหวัดสุโขทัย เหรียญเงินระพีพรรักที่พึ่ง เขต 8 จังหวัดชุมพร ส่วนโตเต็งพรพิมลพินโยคม เขต 8 จังหวัดชุมพร กับนิตยาแสนนาม เขต 1 จังหวัดชัยนาท กอดคอกันได้เพียงแค่เหรียญทองแดง สำหรับในวันนี้มีชิงกันทั้งสิ้น 60 เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่ยิงปืน สนุกเกอร์ เซปักตะกร้อ เทนนิส ว่ายน้ำ และกรีฑา โดยทีมข่าวทีสปอร์ตจะนำภาพไฮไลท์มานำเสนอให้ทราบในชุกท่วงข่าว วงศักดิ์Kahremla ถ่ายภาพ ชนะพัฒนผลรายงานจากจังหวัดแพร่